ผู้ชายก็เป็นมะเร็งเต้านมได้ค่ะ แต่ว่าเกิดได้น้อยประมาณ 0.5-1% ของมะเร็งเต้านมทั้งหมด ซึ่งปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็อย่างเช่น มีพันธุกรรม ผู้ชายเนี่ยที่มีญาติพี่น้องมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านม รังไข่ มดลูก ตับอ่อน ต่อมลูกหมากพวกนี้อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เป็นมะเร็งเต้านมในผู้ชายเนี่ยมีโอกาสลุกลามไปที่ผิวหนัง หรือว่าผนังทรวงอกได้ง่ายกว่าผู้หญิง เนื่องจากตัวเนื้อเต้านมเนี่ยจะน้อยกว่า ส่วนปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะคะที่พบได้ก็คือผู้ชายบางคนเนี่ยจะมีภาวะของฮอร์โมนเพศหญิงสูงขึ้น ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคตับเรื้อรัง โรคอ้วน ได้รับประทานฮอร์โมน ยาคุมกำเนิด หรือว่าเสพกัญชา มีภาวะต่อมไร้ท่อผิดปกติ อย่างเช่นต่อมไทรอยด์หรือว่าการทำงานของอัณฑะผิดปกติ พวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมสูงขึ้นนะคะ